สวัสดีครับแฟนเพจเที่ยวตามอารมณ์ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนน Old Bond Street ครับ หัวถนนเลยครับเป็นหัวถนนที่ ติดกับ Piccadilly Street นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนแห่งการละลายทรัพย์เพราะว่ามีแต่ร้าน ที่จะคอย ขโมยเงินจากกระเป๋าสตางค์คุณตลอดเวลาและแต่ละร้านนี้นะครับ มีล้านหมดล้านมี10ล้านหมด10ล้านมี100ล้านก็หมด100ล้านได้ครับแต่เข้ามาถึงจากหน้าปากซอย Old Bond Street นี่จะเป็นร้านขายพวกเพชรพลอยจิวเวลรี่ถ้าส่วนใหญ่หาง่ายๆครับ ร้านที่อยู่ข้างซ้ายมือผมเนี่ยเดอะเบียร์ เดอะเบียร์ร้านขายจิวเวลรี่เครื่องเพชรที่มีเหมืองเพชรเอง แล้วก็ขวามือนาฬิกาที่ เป็นกระแสอยู่ต่อเนื่องเกือบ10 ปีแล้วเนี่ย Richard Mille Richard Mille เรารู้เลยว่าสรรพคุณเขาเรือนหนึ่งเป็นล้านๆอยู่แล้วนะครับไปแล้วไปดูกันต่อ มีแฟนเพจเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เรียกเพื่อนไปดูให้ผมด้วยนะครับ นี่ร้านนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยแต่ว่าเป็นร้านของอิตาลีเอโทรเนี่ย ดีไซน์เขาจะแบบว่า จะบอก จะเหมือนคล้ายๆวอร์ซาเช่แต่ไม่ใช่แต่แบบแต่ว่ารูปพวกลายเสื้อผ้าชัดเจนมาก เนี่ย Dolce & Gabbana ครับ ไม่ใช่ดีจริงครับเป็น Dolce & Gabbana ตัวที่แบบเป็นตัวที่แพงกว่า นี่ Cartier ที่เป็นขาย นาฬิกาแล้วก็จิวเวลรี่
อัลบาเนีย
วาเลนติโน ฟิลิปเพนอันนี้เป็นแบรนด์ของอังกฤษ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดินตามไปเรื่อยๆนี่ร้านนาฬิกา เอ็น เลยครับร้านนาฬิกาและเครื่องจิวเวลรี่แบบแพงๆอยู่ถนนเส้นนี้ทั้งหมดเลยมารวมตัวกัน แล้วก็ ร้านเสื้อผ้าขวัญใจวัยรุ่น กุชชี่ ดูคอลเลคชันครับเสื้อผ้า ยังเป็นเหมือนคล้ายๆสปริงอยู่เลย summer spring อยู่เลยแต่จริงเริ่มออกหน้าเสื้อผ้าหนาหน้าหนาวไปแล้ว นี่วันเสาร์โชคดีแล้วไม่มีคิวถ้าเกิดใครจะเข้ามาเนี่ย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นโบเตก้า แล้วพราด้า นี่ฝั่งตรงข้ามถนนเล็กๆเนี่ย แซงละฮอง ใครเป็นแฟนไหม ป้าดาเปิดช็อปใหญ่อยู่เหมือนกันฮะนั่นสี่คูหาใหญ่เลย แล้วก็ จากถนนเส้นนี้ Old Bond Street เนี่ยมันจะเชื่อมไปถึง New Bond Street ซึ่ง ข้างหน้าก็จะหมดแล้ว จะเป็น New Bond Street ซึ่งจะทะลุถึง Oxford Street ได้เลย ช็อป Rolex ซึ่ง เขา มีของโชว์แต่ไม่มีของขายนะครับ อันนี้ No Date เจ็ด Yacht Master Explorer 2หน้าดำ Explorer 1 อ่ะ รู้จักอันนี้ไหมเอ่ย Charbonnel เป็นช็อกโกแลตที่เสิร์ฟให้ queen เป็นช็อกโกแลตของเขาเรียกสัญชาติอังกฤษโดยแท้ อาจจะไม่ค่อยมีส่งออกนะ ที่บอกว่าเสิร์ฟให้ queen ดูยังไงครับ เพราะว่าเขามีโลโก้สัญลักษณ์เนี่ยฮะ ของ by appointment to Her Majesty of the Queen นะฮะ Chocolate Manufactory แปลว่าเขาเคยเสิร์ฟให้ Queen จึงได้ตราประทับของราชวงศ์มา ตรงนี้เป็น arcade เล็กๆ เรียกว่า Royal Arcade ก็จะขายพวกของวินเทจนาฬิกาวินเทจบ้างช็อกโกแลต หรือว่าเครื่องหนัง ราคาไม่ถูกแน่นอน แมคควีน ช่วงนี้เบาไป แต่ว่าก็ ยังมีแนวอยู่เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เสียชีวิตไปนานแล้ว แต่10 ปีได้แล้วน่าจะได้แล้ว มองแคล ที่เขาคิวกันอีก ร้านที่เขาคิวกันอยู่ตอนนี้ คิดว่าร้านอะไร คิวเหมือนขายเสื้อผ้าราคาถูกเลยอ่ะมันคือ Tiffany & Co จริงๆแล้วเขาจำกัดจำนวนคนเข้านะเขาก็เลยแบบว่า ในร้านเนี่ยค่อนข้างจะโล่งทีเดียวแหละไม่ได้มีคนเลย ร้านเนี่ยแบบแทบจะไม่มีคนเลยแต่เขาจะจำกัดการเข้าเพื่อไม่ให้มันดูวุ่นวายให้มันดู luxury แล้วก็บริการลูกค้าได้ทีละคน โอเคเรามาถึงสามแยก จุดรอยต่อ ลงไปตรงนี้จะเป็นสามแยกเล็กๆก่อนที่จะไปถึง New Bond Street ก็จะไปเจอสามแยกตรงนั้นอีกทีหนึ่ง นี้จะมีร้านโปโลใหญ่ โปลากาโมที่ค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะว่าเขาเน้นไปทางด้านความเรียบหรูไม่เอาวัยรุ่น โปโลก็คิวนะครับเนี่ย คนเข้าคิวอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีคาเฟ่ คิวเพื่อเข้าแบบคาเฟ่ก็ได้ นี่ก็ Cartier อันนี้เป็นขายจิวเวลรี่ ที่แบบว่า high-end ขึ้นไปอีก ไม่ขายนาฬิกาเมื่อกี้เขาขายนาฬิกาแต่ว่าไม่ขายนาฬิกาเป็นหลักของเมื่อกี้ Cartier ขายนาฬิกาเป็นหลัก อาเพกราฟขายเพชร นี่ก็ ชามุ ชูเม็ด ขายเพชรเหมือนกัน Chanel Jewelry อย่างเดียว ไม่มีเสื้อผ้าขายขายเพราะจิวเวลรี่ของ Chanel Fine Jewelry เราข้ามไปฝั่งนู้นกัน ยี่ห้อนี้ได้ข่าวว่ากำลังมาแรง แต่ว่าค่อนข้างจะแพงมากๆแล้วก็ใช้ยากนี่ครับสัญลักษณ์สำคัญของเขาคือ Van Cleef เป็นรูป ดอกไม้สี่กลีบ